สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมนต์โลกกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับข่าวจากทางเอเชียนเกมส์ที่หังโจวประเทศจีนกันบ้าง ซึ่งเอเชียนเกมส์หนนี้ดูแล้วจะมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นหลายเรื่องทีเดียวครับ เริ่มตั้งแต่กีฬาเทควันโดที่คะแนนของเจ้าภาพจีนไหลเหมือนน้ำ นักกีฬาเทนนิสเกาหลีใต้ที่ไม่ยอมจับมือกับนักกีฬาไทยและขว้างแร็กเก็ตทิ้ง จนมาถึงข่าวนี้ก็คือนักกีฬายูโดสาวชาวเกาหลีใต้ที่ตบหน้านักกีฬาสาวจากคาซัคสถานจนถูกปรับแพ้ เนื้อหาข่าวจะเป็นเช่นไรกันบ้าง แอดจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โดยเนื้อหาข่าวแอดได้นำมาจากสื่อจากทางจีนนะครับ ก็คือ China Morning Post โดยข่าวมีดังนี้ครับว่า ความฝันในเอเชียนเกมส์ของนักกีฬายูโดสาวชาวเกาหลีใต้พังทลายลง เมื่อเธอถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ หลังจากตบหน้าคู่ต่อสู้ของเธอ อีเฮียคยอง วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ต้องเผชิญหน้ากับอาบิบา อาบูซาคิโนวาจากคาซัคสถาน ในการแข่งขันรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิง หลังจากเอาชนะเคอร์บอนโซดา มาดีนาจากทาจิกิสถานในรอบ สิบหก ทีม และบาวูอูโดช บาซันคู จากมองโกเลียในรอบก่อนรองชนะเลิศ โดยสกอร์ยังคงอยู่ที่ ศูนย์ต่อศูนย์ และเพียง สอง นาทีในการแข่งขัน ก็มีผู้เห็นอี ตบอาบูซาคิโนวาที่หน้า ชาวคาซัคสถานหันหลังหนีในตอนแรก จากนั้นล้มลงกับพื้น จับหน้า และทุบพื้นด้วยความเจ็บปวด อีผู้เป็นกังวล เดินตรงเข้ามาหาเธอแล้ววางมือบนหลังของเธอ แต่ความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว กรรมการจึงขอให้เธอถอยออกไป โค้ชและฝูงชนต่างมองดูอย่างสับสน ขณะที่อาบูซาคิโนวากลิ้งไปมาบนเสื่อด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นยืน และเผยให้เห็นว่ามีรอยขีดข่วนใต้ตาซ้ายของเธอ หลังจากนั้นไม่นาน อาบูซาคิโนวาก็เดินกลับมาสู่ตำแหน่ง และมีเพียงอีเท่านั้นที่โดนใบแดง อีที่ได้รับคำตัดสินเช่นนั้น แทบไม่ตอบโต้ แต่โค้ชของเธอยืนขึ้น พร้อมยกแขนขึ้นเพื่อตั้งคำถามถึงผลการตัดสิน อาบูซาคิโนวาเดินไปหาอีเพื่อจับมือกัน ก่อนที่คาซัคสถานจะรีบออกไปจากสนาม หลังจากที่เธอถูกตัดสิทธิ์ อีก็ไม่สามารถคว้าเหรียญทองแดงในรอบเพลย์ออฟได้อีกต่อไป ฝั่งอาบูซาคิโนวานั้นแพ้ในรอบชิงชนะเลิศ โดยผู้คว้าเหรียญทองไปครอง คือนัตสึมิ ซูโนดะจากญี่ปุ่น หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ชาวเน็ตจีนต่างตกตะลึงว่าการตบของอีนั้นเป็นการจงใจหรืออุบัติเหตุ ทำให้เหตุการณ์ดังกล่าวได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากหัวข้อข่าวดังกล่าวทะยานขึ้นสู่อันดับต้นๆของรายการมาแรงของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเว่ยป๋อ ด้วยยอดเข้าชมมากกว่า สอง ล้านครั้ง ในฐานะนักกีฬามืออาชีพ ไม่มีทางที่เธอจะทำสิ่งนี้โดยตั้งใจ ฉันคิดว่ามันเป็นเพียงการลื่น ปฏิกิริยาของคู่ต่อสู้ของเธอก็ดูจะโอเวอร์เกินไป ผู้ใช้เว่ยป๋อรายหนึ่งกล่าว ส่วนผู้ใช้รายอื่นได้กล่าวว่า ไม่สำคัญว่าเหตุผลของการตบของเธอจะเป็นเช่นไร ผลการตัดสินถูกต้องแล้ว อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อาบูซาคิโนวาออกจากการแข่งขันด้วยอาการบาดเจ็บ หลังจากเผชิญหน้ากับอี โดยในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พวกเขาต่อสู้เพื่อชิงเหรียญทองแดงในปารีสกรังปรี ซึ่งเป็นแมตช์ที่อาบูซาคิโนวาเป็นฝ่ายชนะ แต่นักแข่งชาวคาซัคสถานก็จากไปด้วยผ้าพันรอบศีรษะของเธอ ครับ และนั่นก็เป็นข่าวทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวได้ในช่อง YouTube ที่แอดได้ใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description ของวิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้แอดก็คงต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ